สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ วันนี้บุญรอดพาท่านผู้ชมมา รับชมติดตามเจ้าก้านยาวครับ โอ้โห เสี่ยเต้ยเพิ่งลอกนาเสร็จยังมันไม่เท่าไหร่ มาเจองานปากบ่ออีกแล้วอ้าว นี่ไม่ใช่ทำลายนะ นี่คือการเอาออกครับ <laughs> เพราะว่าอะไรสถานที่ตรงนี้จะเป็นที่ขุดบ่อครับ เพื่อจะเอาดินไปถมด้านหน้าของเจ้าของที่เอา อ่ะ เจ้าก้านยาวมีหน้าที่คอยเอาต้นยางออก หัวหน้าแม็กเรามีหน้าที่คอยเคลื่อนย้ายต้นยางครับ อ่ะ นี่แหละครับ ล้มแล้วก็ไปกองไว้นู่นแหละ เดี๋ยวหัวหน้าแม็กจะเอาโซ่ดึงต่อไปอีกทีหนึ่ง เพิ่งเสร็จจากงานมือหงิกไม่เท่าไหร่ มาเจองานมือหงิกอีกแล้วเสี่ยเต้ย โอ้โห งานนี้ปากบ่อ ใกล้กว่าเดิมอีกนะ นี่ ข้างหน้านะที่โล่งๆอ่ะ นั่นแหละ ถมเต็มนั่นแหละฮะ ไปวิ่งปากบ่อเสร็จมาเมื่อกี้ก็ล่อไปสี่ร้อยกว่าเที่ยว เกือบห้าร้อยเที่ยวครับ มางานนี้ก็ โอ้ น่าจะอีกหลายร้อยเที่ยวเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยจะลงไปตรงไหนบอกหน่อยนะ นี่ อ่ะ ดันไปเลย ล้มไปเลย นี่ เออ เอาล้มลงเลย เพราะว่ามันเป็นสถานที่จะต้องขุดบ่อครับตรงนี้ อืม อ่ะ ค่อยๆครับ รถไถดึงไม่ทัน เจ้าก้านยาวล้มแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่รถไถนี่ จะต้องดึงแล้วก็ไปไว้ในร่องยางนี่ อ่ะ บรรดาหกล้อดั้มแล้วก็จอดรออยู่นี่ฮะ นี่ จอดรอกันเป็นแถว งานปากบ่ออีกแล้ว ต้องผัดกันวิ่งอีกเหมือนเคยฮะ เช่นเดิม น้องนัททำอะไรอะ ล้างกระทะ สงสัยจะทำกับข้าวมั้ง โอ้ เอาทีละสองต้นเลยเหรอ ไหวเปล่า โอ้โห ทดสอบสมรรถภาพ ของเจ้า เอ็ม หกสอง อีกแล้ว อย่าดู อ้าว รอบแรกเอาทีละต้น รอบนี้เอาสองต้นเลย ดูดิ ไหวไหม นี่ โอ้โห ลากไปได้ สบาย สบายฮะ แหม ทดสอบสมรรถภาพ เจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เรา บังลุยเอาทีละสองต้นเลยนะ อ่ะหันไปทางด้านนี้ ออกง่ายฮะนี่แหละ ถ้ามีลำต้นอย่างเงี้ยให้เอาออกอ่ะ สบาย แต่ถ้ามีแต่ตอนี่ จะยากหน่อยนี่เจ้าก้านยาวเพิ่งขุดตอยางออกนะ ขุดตอยางเสร็จแล้วก็มา ล้มต้นยางออกครับ นี่ อ่ะดึงมาเลย เหวี่ยงไว้นี่แหละอ่ะ เหวี่ยงไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยลากออกไป เมื่อกี้เจ้าก้านยาวไปขุดบริเวณที่ถมนะ ต้องขุดตอออกนู่นนี่ ขุดแล้วก็เอาตอยางไปกองไว้ด้านหน้าแหละ นั่นคือบริเวณที่จะถมดินสร้างบ้านครับ ต้นยางนี่ออกประมาณกี่ต้นประมาณยี่สิบต้นครับ ต้นกำลังโอ้โห ถ้าเป็นสมัยถ้าถ้าเป็นคนนี่ก็เรียกว่ายังหนุ่มยังแน่นเลยนะ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ แต่ทำไงได้อะ อยากจะได้ดินลงของตัวเองก็ต้องยอมเสียสละ เสียสละเอาต้นยางออก โอ้ต้นนี้ต้นเล็ก ตาอาคุณตาออกคุณตาออก แหมเจ้าของที่ บางทีเราต้องให้คำแนะนำกับชาวบ้านนะ เขาไม่รู้ สุ่มสี่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบางทีเดินมาเฉยๆเราก็บอกว่าอันตรายนะห้ามเข้าใกล้นะ เครื่องจักรกำลังทำงานนี่อย่าเดินเข้าใกล้ครับอันตรายถ้าไม่รู้จักดีพอไม่รู้ที่หลบดีพออย่าเข้าใกล้ครับต้องคอยบอก นี่อย่างผมนี่รู้เลยว่า จะต้องไปยังไงมาไงก็พอหลบได้เพราะว่าคุ้นเคยอย่างชาวบ้านนี่ต้องคอยบอก อ่ะสองต้นนี่น้อยหน่อยต้นเล็กกับต้นขนาดกลาง นี่ถอยมา แผนกผูกโซ่ หัวหน้าแม็กกลับมานะครับนี่ไปเฝ้าลูกสาวอยู่โรงพยาบาล ห้าวันเต็มๆครับไข้เลือดออก ลูกสาวเป็นไข้เลือดออกไปนอนเฝ้าอยู่ห้าวันเต็มๆเลยเพิ่งกลับมาครับกลับมาเมื่อเช้า ช่วงที่ผ่านมาก็อาศัยบังลุยกับเสี่ยน้อย ช่วยกันขับรถไถกันครับ มือสำรองบังลุย อ่ะมาดูต้นนี้บ้างต้นนี้ใหญ่หน่อย เอ้ย ออกไหมออกไหม ถ้าผลักลงไปตรงผ้าใดสีดำนี่ผมรับรอง ได้วิ่งจับกบแน่ฮะเพราะว่าเป็นบ่อเลี้ยงกบ นี่ นี่เลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ บ่อเล็กๆน้อยๆ นี่อย่าพลิกลงผ้าใบนะ รับรองได้วิ่งกระโดดจับกบกันแน่เพราะว่าเป็นบ่อกบ นี่ต้องลงไปทางด้านนู้น อ่ะออกแล้วครับออกแล้ว ดึงมาครับดึงมาให้รถไถ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะตัดเอาไปขายต่อว่างั้น เอ้ยเอ้ยหลุด บริเวณ แถวนู้นก็ต้องเอาออกนะ แต่เราเจ้าของก็ตัดท่อ ประปาก่อนเพราะว่ามันมีท่อประปาอยู่ นี่ใครไม่เคยเห็นหน้าเสี่ยเต้ยดูครับคุณครับผมนี่แหละเสี่ยเต้ย ศิษย์ป่าแดง อย่าไปเดินดูดีกว่า มันมีท่อนะ มีท่อน้ำ ไม่งั้นแล้วแตกกระจายแน่นี่ ที่เสี่ยเต้ยจับอยู่นี่ นู่นแกกำลังตัดอยู่ <laughs> งานนี้ ดีเสือปะจระเข้หรือเปล่าเจองานปากบ่ออีกแล้วเสี่ยเต้ย กามแขนนี่เป็นมัดๆเลยงานนี้ อ่ะเดี๋ยวก็เหลืออยู่ประมาณอีกสัก สิบต้นได้มั้ง สิบต้น เอาออกอีกสิบต้นสิบต้นแล้วก็จะรับประทานข้าวก่อนนะ ข้าวเที่ยง แล้วก็ทีนี้ก็ลุยเลย งานปากบ่ออ่าอย่าให้โดนนะอย่าสีถลอกหมด ดึงมาแล้วครับลากไปแล้ว เดี๋ยวพามาชมที่ถมดีกว่า กว้างเหมือนกันนะ สองร้อยเที่ยวนี่จะอยู่หรือเปล่า อืม นี่ฮะบริเวณที่ถม เดินมาไม่กี่ก้าวถึงแล้ว ต่อยางก็ไปกองไว้นู่นเรียบร้อยแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวลองตัดท่อ เดี๋ยวค่อยต่อใหม่ ไอ้มีข้อต่ออยู่นี่ ไม่ตัดตรงข้อต่อ เออ ตัดอย่างนี้เนี่ย ปิดน้ำยังไง เดี๋ยวพุ่งเข้าหน้าพอดีแหละฉลองสงกรานต์ ฉลองสงกรานต์ ก่อนที่สงกรานต์จะมาถึง อีกไม่กี่วันครับใกล้จะสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวทีมงานบุญรอดก็คงได้จอนะครับเป็นอาทิตย์ ตามเทศกาลเขา ก็ต้องมีวันพักผ่อนวันหยุดครับ มัวแต่วิ่งไม่ได้จะโดนขวด ทำงานอีกสามวันก็จะจอแล้วครับ สงกรานต์ก็หยุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน อ้าวไม่นะอ๋อน้ำมันคาท่ออยู่ ก็เลยพุ่งออก นี่ น้ำมันคาท่ออยู่ก็เลยไหลแต่เขาปิดแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ